โอเคครับผมก็ขอสวัสดีอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆนะครับผมมาทำความรู้จัก Novaex ai นะครับซึ่ง ผมได้มีโอกาสได้ไปศึกษาข้อมูลนะครับเพิ่มเติมนะครับเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรต่างๆ ประมาณนี้ แล้วก็ตั้งคำถามกับตัวเอง แล้วก็ตั้งคำถามไปยัง ChatGPT Gemini อะไรต่างๆ ก็ได้คำตอบมาค่อนข้างที่จะโอเคเลยครับทุกคน ทีนี้เรามาสรุปกันเลย ผมไม่พูดเยอะไม่พูดมาก เอาแค่เนื้อเน้นๆเลย Novaex ai เนี่ยมันคืออะไร Novaex ai เนี่ยนะครับเป็นบริษัทนะครับ Novaex ai Technology พี ที อี Ltd นะครับไม่ใช่บริษัทลอยๆนะครับ แต่เขาจดทะเบียนอย่างถูกต้องในประเทศสิงคโปร์ซึ่งนะครับเราทราบกันดีนะครับ ผมว่าเป็นศูนย์กลาง การเงินที่มีกฎหมายเข้มงวดอันดับต้นๆของโลกเลยนะครับ แถมโปรไฟล์ของผู้บริหารเนี่ย บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดานะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนนะครับอ่านี่คือผู้บริหารนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปวิดีโอคลิปวิดีโอหนึ่งนะครับ ผมว่าเอ่อ เป็นคลิปวิดีโอที่เขามาเปิดตัวหรือเปิดงานที่สิงคโปร์นั่นเองทุกคนเนี่ยว่าตรงกันไหมที่เขานำมาหรือเป็นการแอบอ้างไหมทุกคนเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะครับเป็นคลิปวิดีโอนะอ่าเดี๋ยวผมอ่าโยนคลิปวิดีโอให้ดูนะครับ
Ladies and gentlemen, hello everyone. Welcome to the Novaex A I Global Launch Event. Today, we're gathered to witness an innovation destined to transform the financial landscape, Novaex A I. In an era shaped by artificial intelligence, Novaex A I integrates advanced A I algorithms, quantitative investing, and blockchain technology, redefining the future of smart investing. This event features insight and technical presentations from four core members of the Novaex team. Let's begin with a warm round of applause for the co-founder and Chief Strategy Officer, C S O, of Novaex A I, Jonathan Drake.
Hello, everyone. I'm Jonathan Drake. Today, I want to share a simple truth. Novaex A I is not just an investment tool. It is a revolution in financial intelligence and traditional financial markets, especially in the complex and volatile crypto world. Individual
โอเคนะครับทุกคนก็ให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะยาวเกินไป ใครที่อยากจะดูจริงใครที่อยากดูคลิปเต็มก็สามารถเข้าไปดูคลิปเต็มได้ใต้คลิปวิดีโอที่ผมปักหมุดไว้ให้ได้นะครับ อันนี้เป็นคลิปเต็มเลยนะครับ อ่ะทีนี้เมื่อเพื่อนๆดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้วนะครับผมก็ โปรไฟล์ของทีมผู้บริหารเนี่ยไม่ธรรมดานะครับผมก็ ทีมงานที่มีประสบการณ์ด้านบริหารพอร์ตระดับพันล้านเหรียญสหรัฐในตลาดโลกมาแล้วนะครับ การที่ผู้บริหารเปิดหน้าและมีประวัติชัดเจนแบบนี้นะครับ ช่วยให้เรามั่นใจได้ว่านี่คือธุรกิจที่เขาตั้งใจเข้ามาแก้ปัญหา และสร้างนวัตกรรมจริงๆ ไม่ใช่แค่โปรเจกต์สร้างกระแสนะครับทุกคนนะครับ ทีนี้เรามา ดูในส่วนของ ความต่างนะครับของ Nova Ex เอ ไอ นะครับ ต่างจากที่อื่นยังไง เพราะว่าระบบการ ใช้บอทเทรดหรืออะไรต่างๆ แบบนี้ที่เป็น เอ ไอ เนี่ยมันก็เยอะมากมายสารพัดเนาะมันแตกต่างจากที่อื่นยังไงนะครับ โดยการเทรดทั่วไปนะครับ ก็คือ Nova อี เอ็กซ์ เนี่ยต่างจากบอทเทรดทั่วไป นะครับ ในงาน Global Launch นะครับที่ผ่านมานะครับ เขาโชว์ให้เห็นว่าระบบของเขาคือ Zero Manual Intervention นะครับ ซึ่งการใช้ เอ ไอ ตัดสินใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่ไม่มีคนเข้ามายุ่งครับผม อ่าก็ประมาณนี้ครับ เขาใช้เทคโนโลยี สาม ตัวที่น่าสนใจมากครับทุกคน ก็คือ หนึ่ง Deep Learning ที่คอยเรียนรู้พฤติกรรมการตลาดยิ่งเทรดเยอะ ยิ่งฉลาดขึ้นนะครับ แล้วก็สองนะครับ Scenario Modeling นะครับ ระบบจำลองสถานการณ์ความเสี่ยง สมมุติว่าตลาดเกิดวิกฤตนะครับ เอ ไอ จะรู้ทันเลยครับว่าต้องปรับพอร์ตยังไงนะครับ ส่วนที่ สาม คือ Sentiment Analyst นะครับ ตัวนี้นะครับผมล้ำมากเพราะ เอ ไอ จะไปคอยส่องดูอารมณ์ของคนในตลาด เพื่อหาจังหวะที่เหมาะสมที่สุดนะครับ พูดง่ายๆคือเขาเปลี่ยนจากความน่าจะเป็นให้กลายเป็นสถิติที่คำนวณได้นั่นเองนะครับทุกคน แล้วในฐานะสมาชิกหรือนักลงทุนเนี่ยเราจะได้อะไรทุกคน อย่างแรกเลยคือ Passive Income ที่จะเกิดขึ้นนะครับ ที่เกิดจากประสิทธิภาพของ เอ ไอ ด้วยนะครับทุกคน เราไม่ต้องมานั่งเฝ้าจอ ไม่ต้องกลัวดอยเพราะเผลอหลับ เพราะระบบทำงานให้เราตลอดเวลาครับทุกคน นอกจากนี้นะครับผมสมาชิกยังได้เข้าถึงเครื่องมือการลงทุน ระดับเกรดที่สถาบันการเงินใช้กันเลยนะครับ ซึ่งปกติรายย่อยอย่างเราเนี่ยเข้าถึงได้ยากมาก นี่คือการลดช่องว่าง และสร้างความเท่าเทียมในการลงทุนอย่างแท้จริงนะครับ สรุปเลยก็คือ Nova อี เอ็กซ์ เอ ไอ ก็คือการนำความฉลาดของ เอ ไอ มาผสมผสานกับความโปร่งใสของบล็อกเชน เพื่อเปลี่ยนการลงทุนที่เคยเสี่ยงดวงให้กลายเป็นระบบระเบียบมากขึ้นนะครับ จุดเด่นคือความน่าเชื่อถือจากสิงคโปร์และเทคโนโลยีที่พิสูจน์แล้วจากมืออาชีพ อย่างไรก็ตามนะครับเพื่อนๆนะครับ ต้องจำไว้เสมอว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยง แม้จะมี เอ ไอ ที่เก่งที่สุดในโลกมาช่วย แต่การศึกษาข้อมูลให้รอบด้านก็ยังเป็นเรื่องสำคัญนะครับ สำหรับใครที่สนใจอยากเปลี่ยนวิธีการลงทุนแบบเดิมๆ มาใช้เทคโนโลยีนำทาง Nova อี เอ็กซ์ เอ ไอ ก็เป็นตัวเลือกนะครับที่น่าสนใจมากในพศนี้เลยนะครับ อืม ทีเนี้ย เอ่อ ผมอยากจะถามตอบนะครับทุกคน แล้วก็ตั้งคำถามด้วยตัวเอง เออ ตั้งคำถามด้วยตัวเองเลยนะครับผมว่าแล้วไอ้เว็บที่เรากำลังเข้าสู่ระบบอยู่เนี่ย nova ex ai dot com เนี่ยมันเป็นอันเดียวกันกับของบริษัทนะครับ Nova เอ ไอ Technology พี ที อี แอล ที ดี ไหม เนี่ย อันเนี้ยคือผมต้องการถามว่าเฮ้ยมันเป็นเว็บเดียวกันหรือเปล่า บางครั้งเนี่ยอาจจะมีการนำเอาโปรไฟล์ของบริษัทใช่ไหมทุกคน แล้วก็เอามาแอบอ้างว่าเป็นของบริษัทนี้ แล้วชื่อของเว็บของบริษัทก็อาจจะไม่ตรง แต่อันนี้คือผมเช็คจาก เอ ไอ แล้วว่ามันตรงจริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแคปให้ดูนะครับผมว่ามันเป็นของบริษัทจริงๆนะครับ ทีเนี้ยผมก็เลยตั้งคำถามอีกข้อหนึ่งนะครับผมว่า ซี อี โอ ที่เขามาเปิดตัวหรือมาเซ็นสัญญาอะไรต่างๆ มาลงนามลงอะไรต่างๆเนี่ย เป็นหน้าม้าที่จ้างมาหรือเปล่า เออ ทีเนี้ยเราสามารถวิเคราะห์กันได้สองแบบเลยนะครับทุกคน แบบที่หนึ่งก็คือเขาอาจจะเป็นตัวจริง แล้วก็มาทำจริง รวมตัวกันมาทำจริง แบบที่สองเขาจ้างมืออาชีพมาทำอ่ะมาดูวิเคราะห์แบบที่หนึ่งก่อน ในวงการของเทคหรือว่าเว็บสามนะครับ มักจะมีการจ้างอินฟลูเอนเซอร์หรือว่านักแสดงมาสวมบทบาทเป็นผู้บริหาร แต่สำหรับ Nova Ex เอ ไอ นะครับ จากข้อมูลนะครับผมก็คือจากวิดีโอที่ผมเปิดให้ดูไปสักครู่นี้ แล้วก็เป็นวิดีโอที่เป็นวัน Launch Event หนึ่ง บทบาทในฐานะ Co-founder นะครับ ก็คือผู้ร่วมผู้ร่วมก่อตั้งนั่นเองนะครับ ในหน้าเว็บนะครับระบุว่า โจนาธาน ดราร์กและ อะไรเนี่ยอ่านชื่อไม่ออกขออภัยนะทุกคนขอข้าม ซึ่งตามกฎหมายธุรกิจของสิงคโปร์นะครับ การระบุตำแหน่งผู้ร่วมก่อตั้งในเอกสารจดทะเบียนบริษัทต้องรับผิดชอบต่อข้อเท็จจริงสูงมาก หากเป็นการจ้างนักแสดงมาแอบอ้าง จะมีความเสี่ยงทางกฎหมายที่รุนแรงมากในสิงคโปร์นะครับ ประการที่ สอง ก็คือการปรากฏตัวใน global launch นะครับ ในวิดีโอที่ผมให้คุณดูไปนะครับ ทั้ง สี่ คนนะครับผมขึ้นไปบรรยายด้วยตัวเองเลยนะ โดยลงรายละเอียดทางเทคนิคที่ค่อนข้างลึก เช่น เรื่อง learning scenario modeling อะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ ซึ่งยากที่นักแสดงทั่วไปจะพูดอย่างเป็นธรรมชาติและเข้าใจบริบทของผลิตภัณฑ์ขนาดนี้นะครับ การปรากฏตัวต่อสาธารณะแบบเปิดหน้าเนี่ยพร้อมกันทั้งทีมบริหารคือการเอาชื่อเสียงและประวัติการทำงานที่อ้างว่ามาจาก Google Goldman Sachs มาเป็นเดิมพันเลยนะครับทุกคน แล้วก็ส่วนที่ สาม คือประวัติการทำงานนะครับ track อ่า record ก็คือจุดน่าสังเกตก็คือเราสามารถเข้าไปเช็คเพิ่มเติมได้นะครับ ประวัติการทำงานของเขาพวกนี้นะครับ อ่าอันนี้ลองไปเช็คทีหลังได้ มันเป็นข้อมูลเชิงลึกนะครับ อ่า digital footprint นะครับ คนระดับที่เคยอยู่อ่า Goldman นะครับ Sachs หรือว่า Google อ่า DeepMind นะครับ มักจะมีโปรไฟล์ใน LinkedIn หรือมีผลงานวิจัยข่าวสารในแวดวงการเงินย้อนหลัง อ่าเดี๋ยวผมจะไปศึกษาแล้วก็ไปอ่า research มาให้ดูนะครับ ทีเนี้ยเครือข่ายความสัมพันธ์นะครับ หากพวกเขาเป็นตัวจริง การอ้างชื่อบริษัทระดับโลกนั้น มักจะมีการตรวจสอบจากชุมชนนักลงทุนได้ไม่ยาก อ่ะโอเค ทีนี้มามุมมองที่ สี่ ก่อนนะครับ ในแง่ของธุรกิจ Analyst นะครับ ในบริษัทระดับนี้นะครับ มีความเป็นไปได้ สอง ทางครับ หนึ่ง ทางที่ หนึ่ง คือตัวจริง อ่า ตัวจริงนะ เป็นกลุ่มผู้เชี่ยวชาญที่มองเห็นช่องว่างในตลาดแล้วรวมตัวกันออกมาสร้างโปรเจกต์ของตัวเอง ซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับทุกคน หรือในวงการฟินเทคนั่นเอง ทางที่ สอง คือการจ้าง อ่า อันนี้คือ สอง ประเด็นนะ อันนี้เรายังไม่สามารถพิสูจน์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเป็นตัวจริงหรือเป็นการจ้าง อันนี้เราต้องศึกษาแล้วก็ เอ่อ ใช้ เขาเรียกอะไรอ่ะ ใช้การวิเคราะห์ด้วยตัวเอง แล้วก็การเรียนรู้การศึกษาด้วยตัวเอง ทีนี้อันที่สองนะครับ การจ้าง ถ้าเป็นการจ้างนะครับ จะไม่ใช่เป็นการจ้างนักแสดง แต่เป็นการจ้าง professional หรือ ซี อี โอ management คือคนที่มีความสามารถจริงมาบริหารงานตาม อ่างานตามจ้าง ซึ่งในโลกธุรกิจถือเป็นเรื่องปกตินะครับ และยอมรับได้ เพราะแปลว่าบริษัทเขามีทุนนะ พอที่จะจ้างหัวกะทิมาทำงานได้ เนี่ย แค่สองคำถามนี้ก็คือ เขาโดนแอบอ้างหรือเปล่า เขาโดนจ้างมาหรือเปล่า ผมตอบให้คุณสองทางเลือก ให้คุณไปวิเคราะห์เองหนึ่งอันนี้ความเป็นไปได้ว่าเขาจะอาจจะเป็นตัวอาจจะเป็นทางที่หนึ่งหรือทางที่สองก็ได้นะ อันนี้เราไม่รู้เลย นอกจากว่าวันที่สิบเจ็ดเนี้ย วันที่สิบเจ็ดเนี่ยเขาจะมีการจัดงานที่ประเทศไทย ดังนั้นใครที่อยากจะได้ความรู้อยากจะใกล้ชิดกับผู้บริหารจริงๆ อะไรต่างๆ ก็สามารถเข้าไปร่วมประชุมหรือว่าร่วมสัมมนาได้ ไม่ต้องลงทุนไม่ต้อง เค วาย ซี นะครับ แค่ไปร่วมงานเฉยๆนะครับ เพื่อไปเปิดประสบการณ์แล้วไปเปิดโอกาสให้ตัวเองนะครับ อ่าทีเนี้ยในเรื่องของ อ่าตัวที่หนึ่งเลยนะ ก็คือเป็นไปได้ว่าเขาจะเป็นตัวจริงนะครับ ตัวจริงแล้วก็อ่าก็เลยนะรวมกลุ่มกันมาเพื่อเพื่อสร้างโปรเจกต์สองเขาเป็นผู้มีประสบการณ์จริงๆ เขาเป็น professional จริงๆ และค่าตัวเขาก็แพงจริงๆ โดยบริษัทก็มาจ้างคนคนนี้หรือกลุ่มคนพวกนี้มาเป็นผู้บริหารเลย ดังนั้นคนที่มีโปรไฟล์ดีมี professional หรือว่าประวัติการทำงานที่มั่นคง แล้วก็มีประสบการณ์ด้านอื่นๆเนี่ยถ้ามาบริหารจะเกิดอะไรขึ้น นั่นแหละครับทุกคนก็ต้องปรึกษาไม่ต้องปรึกษาเขาเรียกศึกษาแล้วก็เรียนรู้นะครับ ซึ่งวันที่ สิบเจ็ด ที่จะถึงนี้นะครับผมก็ใครที่สนใจนะครับสนใจที่จะร่วมสัมมนานะครับผมก็ไม่ต้องลงทุน ไม่ต้อง เค วาย ซี ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้น ขอแค่สมัครแล้วก็ไปยื่นนะครับหน้าเนี้ยหน้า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 นี้แหละครับทุกคนหน้าของฉันเนี่ยหน้าของฉันเนี่ยไปยื่นให้กับเขา แล้วก็สามารถเข้าไปได้เลย แต่คุณจะต้องมีผู้แนะนำพาไปนะครับถ้าไม่มีผู้แนะนำพาไปนะครับเขาจะถามผู้แนะนำคุณไม่สามารถตอบได้อีกไอ้ตรงที่มันเขียนลงชื่อนะครับลงชื่ออะไรประมาณนี้ ดังนั้นผมก็ยังไม่ได้ลงทุนนะ ผมลงทุนไปแค่ ยี่สิบเก้า เหรียญเพื่อดูระบบเฉยๆนะ อันนี้ผมบอกได้เลยว่าต่อให้มีผู้บริหารหรือว่ามีบริษัทระดับโลก ผมก็ยังไม่มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก อืมผมต้องไปดูให้เห็นกับตาตัวเองก่อนนะครับ แล้วก็ต้องเอ่อศึกษาหลายๆคำถามหลายๆหัวข้อ อะไรก็แล้วแต่ที่เรายังสงสัยยังเคลือบแคลงวันที่ สิบเจ็ด เนี้ยเราอาจจะได้คำตอบนะครับ แต่ผมก็ไม่มั่นใจตัวเองว่าจะไปเอาคำตอบมาได้ไหม เพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าถาม เออ ไม่ค่อยกล้าถามตรงๆอ่ะ อืม อะไรประมาณนี้ ไม่ใช่ว่าไม่ค่อยกล้าถามตรงๆ แต่ว่าอารมณ์ อารมณ์เข้าใจไหมทุกคนว่าเวลาที่เราไปถึงสถานการณ์จริงอ่ะ มันคิดคำถามไม่ออกอะไรประมาณนี้นะครับทุกคน เออ ไม่ใช่ไม่กล้าถาม คือมันคิดคำถามไม่ออก อืม อะไรประมาณนี้ โอเคนะครับทุกคน ยังไงใครที่ สนใจนะครับ สมัครแล้วก็เข้าไปร่วมงานก่อนได้นะครับ ทุกคนโอเคนะ ก็มาฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็อธิบายไปหมดแล้วนะครับ ส่วนใครที่อยากจะเรียนรู้เพิ่มเติม อยากจะเข้ากลุ่ม หรืออยากจะสอบถามแบบเป็นคำถามที่อยากรู้แบบเฉพาะเจาะจงนะครับ ลองถามเข้ามาในคอมเมนต์ก่อน ถ้าผมตอบได้ผมก็จะตอบ แต่ถ้าเป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับ ผมก็จะหยิบยกเอามาทำเป็นคลิปวิดีโอให้ทุกคนได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคเนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ